บอยพี่น้อง มันอีหยังนี่ ตำบักฮุงตำบักฮุงใส่หอยเชอรี่ พี่น้องสุกูสู่คนตำบักฮุงอีสานมันนอกเขานี่แหม่ ใส่หอยเชอรี่ พี่น้องเอ้ยมีข้าวโพดพร้อมมีอันขนมเส้นนำมีอันสตอนอแรดนำพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากแรดคือยายชมพู่กินสตอนอแรดนะจ๊ะสิได้แรดแรดนะจ๊ะเนาะเลือดสมันแต่มีผักหลายอย่างเลยโอ้มันผักหลายอย่าง ผักอันนั้นผักกาด ผักกาดแล้วก็อัน สะระแหน่แล้วก็ผักซี่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ดอกผักกาดแล้วก็อันปลาไซมอนปลาไซมอนทองลากซ้ายไหมจ้าเอามาทอดกรอบกินกับตำบักฮุงพี่น้องเอ้ยหิมะบัดที่นี่มันลุยน้ำกันพี่น้อง พี่น้องเป็นตะแสบบ่จ้า จ้าพี่น้องบ่ละสมัยกันเลยปูนี่อีปีกัน ปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายมาซอยเถอะแน่ ของใครของใครก็ห่วง ของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอมบ้าเลยฉันแต่อะไรที่ลองจบอะไรติดลิขสิทธิ์เปิ้ล สวัสดีกันบ้าเลยสวัสดีอะไร สวัสดีพวกเจ้ายัง ลืม สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันปะจ้าคอยก็สบายดีอยู่บ้าเลยสมัยเอ็นเลย ตำขันโตกส้มตำขันโตกบุ้ยบังเอาบังเอาบังเอา มาทีนี้มาโซยกันโซยกัน มาสิมาลุยกันลุยกัน ออกมาโซยออกมาลุย มาโซยมาลุยตำบักฮุงนำกันบ่ละสิมันตันเลย <laughs> ตะกี้ก็เป็นสุขุทุกคน มันนี่วันยังมันนี่วันอาทิตย์ จะถูกจะแพงเอาแดงเข้าไว้ร้านทองสีโต๊ะกันเบาเลยสมันแต่เลย <laughs> แม่แล้วไปซื้อทองขายทองความได้จะบอกไง ขายทองด้วย <laughs> เลิศสมันแตนเลย ฉันสวยไหมเธอ ผู้ใดบอกว่าจะพูดว่าสวยนี่ประกอบใส่หัวมันเด้อ หัวโนด้วยเด้อสิบอกเลย สวยเลือกได้ ผู้รักผู้หลงพี่หน่อย เปิดโกกกัน เบาเลยสมันแตนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกินก็ขอเปิดโกกก่อนไม่ได้สิแงนอันนั้นเลย <laughs> ไม่ได้สิแงนอัน ข้าวโพดโซ่ได้มื้อนี่ บ่ได้แงนข้าวโพด บ่ได้แงนข้าวโพดโซ่โดนแล้วพี่น้องไอ้ตื่นเต้นดีใจถึกเลข 50เมื่อวานนี่โอ้ถึกกัดถึกไงตามมาเป็นปีพี่น้องเลย <laughs> ตามเลข50เนี่ย แบบว่าอายุเจ้าของ บัตรที่นี่เดือนสิงหาที่ผ่านมา51แต่ว่า51นี่ยังบ่ทันได้ซื้อ บ่ทันได้ออกมันมาออก50ไงมันเลิกสมันแก่นโอ้ ถูกออกอีหลีพี่น้องโอ้ย ก็ได้ทุนคืนไปแล้วเอ้ย ตามมาเป็นปีกับเขาซื้อไปหลายเทียมันก็เสียไปหลายบาทอยู่เลยเนาะบัดนี้มาถึงเมื่อวานนี่ได้เกือบแสนพี่น้องเอ้ย เออ ไม่ได้กำไรดอกได้ทุนคืนไม่ซื้อหลายดอกซื้อโตสองโตซื้อโตสองโตมันจะมาออกตัวที่เขาซื้อพอดีน่ะมันจับพอดีน่ะแต่ว่าบ่เรื่องอย่างได้ทุนคืนมันก็ได้ทุนคืนตอนที่เขาซื้อตั้งแต่ซื้อสมัยก่อนตอนปีที่แล้วเนาะเขาตามมาอยู่เจ้าของ50 50 50เสียนะตามมาตามมา ตัวที่มันออก05บ่ได้ซื้อมาซื้อแต่50บ่ได้กลับไงก็เลยบ่ได้วันนี้ก็ตาม50ตามมาตามมาออกแม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องได้เกือบแสนพี่น้องเชียร์โชคดีจากพี่น้องสุกูสู่คนมันเลิศสมัยใจไหม ถ้าหัวมันสิซื้ออันถ้าหัวมันสิออก50นี่สิซื้อหลายอยู่ <laughs> ซื้อหน่อยๆพ่อของปากของพ่อมันก็เหลือเลิศสมัยแต่ไหม มาทีนี้มันลุย มามาพุ่นน่ะทองรักใจ มาโซยกันโซยกัน มาสิมามาลุยกันลุยกัน ออกมาลุย ออกมาโซยวะไงคนไหนจะพูดอีก กรอบไม่ต้องใส่ไม้เนี่ย เสียงเนี้ยจะพูดนี่ไม่ต้องใส่ไมโครโฟน มันดังอยู่แล้วไหม เสียงดังฟังชัด มาแบบนี้มีไหมจียังมาสิบอกว่าพี่รู้จืด ก็กินข้าวกับอย่าง น้ำกินข้าวเที่ยงกันอ่ะ Daylight saving ในมือนี่มันห่างจากเมืองไทยประมาณ3 เอ้ย 4 ชั่วโมง ช่วงหน้าหนาวนี่ ห่างประมาณ3 ชั่วโมงเนาะช่วงนี้แบบว่า daylight saving มันเป็นช่วง อัน ใบฤดูใบไม้ผลิไหมสปริงไหม แบบนี้สิเขาหาหน้าฮ้อน สิเขาหน้าฮ้อนแล้ว อีกไม่กี่เดือนก็เขาหน้าฮ้อนแล้วหน่อย ขนมเส้น ขนมเส้นเนาะ มามามาลุยลุย มามามาลุยกันลุยกัน ว่ายังถึงหวยกับถึงดูจะได้ถึงหวย <laughs> เห็นไหม เรื่องสมัยแต่นี่ <laughs> คนดวงดีเนาะเนี่ยเป็นว่าอารมณ์ดีแล้วจะโชคดี แซ่บ แซ่บเลย กินแต่ตอนนั้นแหละที่แหละ มันแซ่บ สตอสด สดที่ยังพูดอ่ะสดปิ้งปิ้ง ดอกผักกาด มันสดๆ มันแซ่บ แซ่บ กรอบ ทั้งกินทั้งปอดเงาะปั่นกับปอมกา คือไงข้าวโพด โซ่ได้บักขึ้น หน่อย อ๋อ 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 ได้ยินเสียงตึกห้องว่าหั่น คอ โอ้ ร้องห้องแล้ว เนี่ยเดี๋ยวก่อน มันหวานแซ่บ ฮ่า ฮ่า ฮ้อน ฮ่า นึกติดข้าวโพดไหม กินเข้าไปนำกันเลย มันเลิศ วิตามิน A B C ก้าง กินเลยหมด ทอดกรอบๆ ทอดกรอบๆ กินเลยหมดก้าง แซ่บเลย แซ่บแบบเหลือคำบรรยาย เนาะ นั่นแม่หอยเชอรี่ หอยเชอรี่พี่น้อง สิยำให้ฟัง หอยเชอรี่เต็มอยู่พุ่นน่ะ มันเป็นยังไง ที่ยำให้ฟังบ่ต้องใส่ไม้เลย บ่อยากพากย์ เพราะมันนั่งกับแป้ง ผักสะระแหน่เด้นี่ ผักสะระแหน่ มันปะ มันเอาผักแมงดา คนไทยว่าผักสะระแหน่ คนอีสานบอกผักแมงดา ไม่ใช่ผักโสเภณีนะ ผักแมงดา ผักแมงดาคักๆ ผักแมงดาอีสานบ้านเฮา พุ่นน่ะ คุยคำใหญ่ๆ ไปทีนี้ โอ้ย คุยสะตอนอแรก คุยนี่ใส่น้ำปลา นี่ก็หอยเชอรี่ เดี๋ยวแซ่บ แซ่บ ไผบ่แซ่บ แซ่บคนเดียว มีแฟนคลับเขาเบิ่ง เป็นตาขี้เดียจแท้อีห่า เอ้า ขี้เดียจมึงก็อย่าเบิ่งตั๊วเนาะ คนแซ่บเป็นของมึง บ่ได้บังคับให้มึงเบิ่งหรอก สิซัวสิโง่ปานนั้นเนาะ เขามาเบิ่งแล้วมาด่าเขามื้อนี้ ด่าแบบว่าบ่มีสาเหตุ แล้วกูด่ากลับนี่ โว้ย เลิกสมัยแต่นี่บอกให้ เลิศ มีอันหนึ่ง เขียนข้อความเมสเสจเข้ามานั่น ข้อความนั้นพูดหรอก ทักข้อความมา กินเหมือนหมาเลยนะมึงอีเวนมาสันวะ ปาติโท กูอยู่ของกูดีๆมึงเขียนข้อความมาด่ากูซื้อมึงก็ด่าได้กินซื้อมึงบ่ต้องด่าแน่ข้อความมันบ่ต้องเขียนข้อความมาด่ากูดอก กูด่ากลับมึงเสียหมาเลยตอบไปขันแล้วบาททีนี้หนักหัวโคตรพอมึงบ่สันแล้วบาทนี้เอาทางนี้ก็ได้ <laughs> แม่นบ่ล่ะเออ อืม อืม แบบ มันบ่ล่ะ ตอบไปสะใจขนาดนี้น้ำหัวโคตรพองบอกเนี่ย โคตรพ่อมึงสอนมาดีไงมึงเขามาด่าคนเนี่ย มึงก็ด่าคนนี้จิบก็ได้มึงก็ต้องเป็นอย่างดอก แล้วแต่มึงจะเขียนกับความเขามาด่ากูเขียนมันไม่เสร็จอ่ะ กูด่ามึงกลับแล้ว โคตรพ่อโคตรแม่มึงสอนมาดีขนาดเนาะ แซ่บ ด่าจะเป็นหยิบคนที่ด่าด่ามาด่ากลับบทไม่กุ้งด่ามาด่ากลับไม่กุ้ง เพราะเราไม่ได้ไปด่าเขาก่อนไงเขากลับมาเสือกมาด่าเราก่อนนะ มาส่องเฟซเราแล้วเดือดร้อนนะ เขาเรียกคุณงู อันนี้ซิมอยู่เลยไปหน่อย แซ่บ เขามาด่าเขาแบบเวลาเขาด่ากลับดิ้นตายแทบๆอยู่เนี่ยผู้ลางคนก็ได้ ตัว เขานั่งแดกโซ่นี่ให้เบิ้งนี่ เขาไม่ด่าเขา โดยบ่เมียนเหตุผล แต่พวกเขาด่ากลับนี่โอ๊ยดิ้นตายแทบๆอยู่กัดแตกมันตายหมด แตกกูดอกมันแตกกูดอก เดี๋ยวมากัดแตกกูเลยแตกกูผัวกูกัดอยู่คนอื่นกัดแรงผัวกัดอย่างเดียว ทุกเลย เนี่ยเลิศเนาะ แซ่บ มันกินทั้งจ่มไปหรอก จ่มมันหรอก จ่มบ่ได้เงินดอกสู คันจ่มบ่ได้เงินอย่าจ่ม แม่นบ่ ด่าเราได้เงินอย่าด่าโลด คันด่าบ่ได้เงินอย่าด่า แม่นบ่ คือจั่งนั้น คนที่แบบว่าเฮ็ดคลิปลอกเลียนยายชมพู่นี่ เฮ็ดคอนเทนต์ยายชมพู่ มัดผมคือยายชมพู่นี่ เฮ็ดโลด มึงเฮ็ดแล้วมึงได้เงิน มึงเฮ็ดโลด ชีวิตมึงจั่งสิได้เจริญ บ่ เฮ็ดโลด บ่ห้าม ชีวิตไผชีวิตมัน มันเลิศสุดนี่ ต้นตำรับอยู่นี่ แต่ว่าคันสิไปลอกเลียนแบบยายชมพู่น่ะ มันเลียนบ่คือหรอก คนที่เฮ็ดคือยายชมพู่น่ะ แบบ ดีสำหรับเฮาเฮ็ดคลิปนี่ เฮามีคอนเทนต์ดีๆ อยู่ มีเฮ็ดแล้วเขาเอาของเฮาไปลอกเลียนแบบ แสดงว่าอีคนนั้นมันบ่มีสมอง มันคิดคอนเทนต์มันบ่ได้นะ มันเอาคอนเทนต์เฮาไปเฮ็ด ไปลอกเลียนแบบ อันพ่อใหญ่เปิดเฟซบุ๊กขึ้น มันขึ้นมาโชว์หน้าเฟซบุ๊ก พ่อใหญ่หัว เขาถามว่าอีนี่มันลอกเลียนแบบเจ้า ว่าอีนี่บ่ ก็เลยบอกว่าอีนี่มันนิสัยบ่ดีเลยเฒ่าเนาะ อีนี่ล่ะเฒ่าที่มันนั่น มันด่าข่อย ข่อยบ่ได้ไปด่ามันก่อนเด้เฒ่า มันมาด่าข่อย ข่อยเลยด่ามันตอบ ข่อยด่ามันตอบ มันเครียดว่าซั่นตั๊ว พ่อใหญ่ว่า เอ้า เขาก็เป็นบ้าใช่ไหม ว่าเขาเฮ็ดคอนเทนต์เจ้าโลดเฒ่าซั่น <laughs> แบบว่าเขาเฮ็ดคอนเทนต์เจ้า แล้วเขาก็สิได้เงินจังซี้นะ ก็สิได้ไปจุนเจือครอบครัวเขาจังซี้นะ พ่อใหญ่ว่าจังซี้ พ่อใหญ่เห็นพ่อใหญ่หัวซั่น <laughs> แต่ว่ามันก็บ่คือเจ้าเลยเนาะเฒ่าซั่น <laughs> อีนี่แม่ขนาดผัวยายชม ผัวยายชมพู่เบิ่งคลิปไหม เบิ่งคลิปยายชมพู่ไงบัดนี้ แบบว่าถ้าเปิดเฟซบุ๊กบางทีคลิปหยังมันก็เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะ แล้วเพิ่นเห็นไง <laughs> มันก็หัวซั่น แซ่บ แซ่บ ท้องรากทราย แซ่บ พ่อใหญ่บอกว่า ให้เขาลอกเลียนเจ้าโลดเฒ่าหั่น แสดงว่าเจ้านี่มีดี เป็นต้นตำรับมีดี เขาถึงเอาเจ้าไปลอกเลียน เป็นเขาแบบว่าลอกเลียนแล้วเขามีเงินมีทองอะ พอไปจุนเจือครอบครัวเขาก็ให้เขาเฮ็ดโลด แต่ว่าคันเขาเอาคลิปเจ้าไปเฮ็ดช่องเขาค่ะ สั่งบล็อกอย่างเดียว เป็นมาเฟียนะ ผัวเป็นมาเฟีย ให้เอาคลิปไปชมพู่ไปลง สั่งบล็อกอย่างเดียว เป็นมาเฟียสั่งบล็อกได้นะ เลิก แซ่บ มันเลิศ นี่วันอาทิตย์ น้องชายไปอยู่บ้าน ไปเที่ยวกับหมู่ หมู่มาจากประเทศญี่ปุ่น หมู่เพิ่นสมัยก่อนเนี่ย หมู่เพิ่นอยู่ประเทศญี่ปุ่น เหมือนหมู่เพิ่นมาเรียนนี่ไง มาเรียนนี่ จบ ม.6 ก็เลยกลับไปประเทศญี่ปุ่นไปเรียน ไปเรียนเป็นพยาบาล แล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นจบแล้ว เพิ่นเป็นพยาบาลแล้ว หมู่น้องชายเป็นพยาบาลอยู่ญี่ปุ่นพุ้น คนญี่ปุ่น วันนี้เพิ่นมาเที่ยว พากันไปเที่ยว เที่ยวในเมือง คือพากันไปเที่ยวในเมือง กลับมากี่โมง บ่ฮู้เรื่องเลย ยายพูดกับพ่อใหญ่หลับ ตื่นมายามเช้าเห็นแต่ข้อความแม่ หนูถึงบ้านแล้ว ไปเบิ่งลูกอยู่ในห้อง พุ้นพากันนอนแอ่งแม่งอยู่สามสี่คนในห้อง บัดนี้มื้อนี้ออกไปเที่ยวกันอีกแล้ว งึดหลาย พาหมู่ไปเที่ยวปกติวันเสาร์นี่วันเสาร์วันอาทิตย์นี่เพิ่นเฮ็ดงานพาร์ทไทม์ เฮ็ดงานพาร์ทไทม์ วันนี้หมู่มาพาหมู่เที่ยว เลยไปเฮ็ดงานพาร์ทไทม์ มันแซ่บอากาศดีดี กินแล้วไปย่าง ย่างร่างกายกับคนไง เลือด สตอน้อยแหละ ผักซี่ ลูกนี่ผักซี่ เอา คุยคำยังแต่ สิกินน้ำแค่กินน้ำบางงกินนี่ก่อน ไม่จะกวน พี่หน่อย ขอของห้องขอนะ มันเลิกไม่ได้ มันกินน้ำ น้ำหอยเชอรี่ มันดึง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 ในปากว่าหอยเชอรี่พวกเจ้ากินนะพวกเจ้าแกะตามันออกนะพอแกะตามันออกมันเมา เลือด ตั้ง ข้างกันเก๋ กินก้าง แคลเซียม กินทอดได้กระดูกมันกรอบนะ ทอดกรอบมากเลย ทอดกรอบแบบสุดๆเลย กระดูกทั้งนั้นมันอื่นเลยใช่ป่ะ กระดูก ปลาไส้หม่อนทองหักใต้ แก้เผ็ดได้ ต้องหุงเผ็ด เฮ้ยไปต้องหุงพริกครับพี่น้อง มันคือเผ็ดขัดแท้ถ้าบอกพริก พริกมันเผ็ด พริกเผ็ดได้หรือว่าพริกหวาน จะกินอะไรบ้าง กระดูกมัน ชอบใช้ง่ายหรอกนะ แซ่บ